ขอโทษนะคะ หนูขออนุญาตนะ
ค่ะ
ตรงตรง ยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะลูก
อืม
พอแล้วครับพอแล้ว
ค่ะ
พอแล้วครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
สวยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ที่ถูกใจ
ค่ะ
บ๊อบทุยกลางบ๊อบ graduation สไตล์ haircut <laughs>
เดี๋ยวมีลูกค้าต่อเหรอคะ
ใช่ครับ มีลูกค้าต่ออีกสี่คิวครับ
ดีแล้วที่พี่มาแต่เช้า
ใช่ครับจะได้กลับบ้านไว
พรุ่งนี้ต้องโทรเรียกเขา
พระพร คุณพระพรครับคุณพระพรได้ทิปกี่บาทมาเนี่ยวันแรกเราบอกเลยได้บอกเลยทิปกี่บาท
ผมเป็นคนอารมณ์ดีนะ
ทิปกี่บาท
นะ
ทิปกี่บาท
เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ
ของแรกวันนี้ของลูกค้าของคุณลลิตาร้อยสี่สิบบาทขอบคุณ
เหรอ โอ้
เออ
คุณลลิตามากนะคะ
วันนี้ทำไม ไม่ได้เยอะจัง
ค่ะ
ค่าสระต่างหากค่า
โอ้นนค่านู่นน่ะ
ค่ะ
ประทับใจต่างหาก
ค่ะครับตั้งใจ
โอ้เหรอ
เออเขาอารมณ์
ทหารค่าสาย
แสดงว่า
แบ่ง
ดี
บริการดีมาก
เป็นแบ่งเป็นแบ่งเป็นค่าสาเจ็ดสิบความประทับใจเจ็ดสิบเป็นร้อยสี่สิบบาท
เออ
ค่ะ
วันนี้อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับวันนี้ได้แล้วร้อยสี่สิบ
ค่ะขอบคุณคุณลลิตามากนะคะ
คุณค่ะ น้องสาวตัวจริง
สาวผมดีมากเลย
คือพี่เข้ามาแล้วพี่ก็เจอคุณปุ๊ไง
โอ้ครับ
เขาก็ warm welcome นะ
อืมครับครับสุดยอดเลยแล้วแล้วสุภาพรหยุดวัฒนานี่ได้ทิปกี่บาทครับ
อืม ทำงานบริการอ่ะมันก็
โอ้ได้หนึ่งบาทหนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ
มันก็แบบเนี้ยแบบว่า
อืม
กำลังใจแต่แล้วจะ
อยู่ได้เป็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เหรอ
มามา
เดี๋ยวเป็นเดือนพูดผิด
ตรงหน้าร้านเลยใช่ไหม ให้แท็กซี่เจ้าประจำเขามา
โอ้เยี่ยมมากเลยครับสบายสบายเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เจ้าประจำคือมีอะไรคือเราไม่ต้องขับรถเข้าเมืองแล้วไง
เยี่ยมดีดีครับแล้วตอนนี้ก็รถไม่ติดด้วยสบายสบาย
พี่มาทาง
วิ่งโล่งๆเลยครับ
มอเตอร์เวย์
ครับครับขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวครับ รามคำแหงขึ้นไปออกพระรามเก้าแป๊บเดียวถึงแล้ว
สุขาภิบาลสามทางไปเมืองมินน่ะน้องไม่รู้จักหรอกเพราะน้องอยู่กันแถวนี้
ใช่ ใช่ น้องเขาอยู่เมืองนอกมาก่อนครับคนเนี้ย
ฮะ
น้องเขาอยู่เมืองนอกมาก่อน
มาแล้วค่ะคุณลลิตาเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาไม่ใช่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่รถแท็กซี่สิ
เปล่าอันนี้เขาจอดคุยกันเฉย
รถแท็กซี่เขียวเหลืองอ่ะ
ก็เห็นบีบแต่เราก็นึกว่าใช่
ไม่ใช่อ่ะเขาก็บีบไปอย่างนั้นทักทายเพื่อนเขามั้ง
ๆ <laughs> ใช่ใช่
ไหนเอาหวีไหนพี่จะหวี เออ อ่าขอบคุณค่ะไม่เป็นไร no problem เนี่ยพี่ชอบรวบๆอย่างเงี้ย เวลาไปงานถึงค่อยเซ็ต ใช่ไหม ทำที่ร้านเซ็ตร้านเยอะในสัมมกรเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะตามสบายนะคะ
ครับผมครับ
พี่รอเข้ามารับพี่ค่ะ
ฮัลโหล
พี่ควรจะไปรอข้างนอกเขาจะได้เห็นพี่เพราะว่ารถมันจอดนานไม่ได้นะน้อง
พี่โออยู่วินเปล่า พี่โออยู่วินไหม
เหรอ
อ่าเอาเอาแบตเตอเลี่ยนไปรับคุมที่ร้านช่างพลให้หน่อยดิ จ้าจ้ารออยู่ร้านนะอยู่จ้า
บ๊ายบาย
ดีนะ
จ้าจ้าจ้า